ประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เราคนไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ประมงเป็นศาสตร์ที่อยู่คู่กับแผ่นดินไทยและคนไทยมาอย่างยาวนาน เราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประมงทั้งในด้านการดำเนินชีวิต การท่องเที่ยว การสร้างอาชีพ ตลอดจนพัฒนาไปสู่การสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติ คณะประมงได้รับการก่อตั้งขึ้น พร้อมกับการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก คณะประมงเป็นสถาบันแห่งแรกของประเทศที่ผลิตบัณฑิตสาขาประมงมาอย่างต่อเนื่อง เรามุ่งมั่นสร้างกำลังคนด้านการประมงที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และสมรรถนะที่เป็นไปตามความต้องการของตลาดแรงงานทั้งภาครัฐและเอกชน คณะประมงมีโครงสร้างพื้นฐาน อาคารเรียน และห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพ สำหรับรองรับการจัดการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการ บนเนื้อที่กว่า สี่สิบสาม ไร่ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังมีสถานีวิจัยอีก ห้า แห่ง ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ใน ห้า จังหวัด ปัจจุบัน คณะประมงประกอบด้วย ห้า ภาควิชา ได้แก่ ภาควิชาการจัดการประมง จัดการเรียนการสอนและการวิจัย เพื่อการจัดการทรัพยากรประมง สิ่งแวดล้อมทางน้ำและชุมชนประมง ให้สอดคล้องกับนโยบายและกฎหมายการประมง การจัดการฐานข้อมูลและสารสนเทศ เศรษฐศาสตร์และธุรกิจประมง ภาควิชาชีววิทยาประมง สร้างองค์ความรู้และงานวิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตทางน้ำ การประเมินระบบนิเวศและสถานภาพสิ่งมีชีวิตของแหล่งน้ำ สิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำ สุขภาพและสรีรวิทยาของสัตว์น้ำ และพลวัตประชากรสัตว์น้ำ ภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมง พัฒนาการสอนและวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการเก็บรักษาและแปรรูปสัตว์น้ำ จุลชีววิทยาและเทคโนโลยีชีวภาพของผลิตภัณฑ์ประมง และการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ประมง ภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ พัฒนาองค์ความรู้และสร้างสรรค์งานวิจัยด้านการอนุบาลและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและข้อมูลทางด้านพันธุกรรม เพื่อพัฒนาการผลิตและการควบคุมการเกิดโรคของสัตว์น้ำเศรษฐกิจ โภชนศาสตร์และอาหารสัตว์น้ำ ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล เน้นการเรียนการสอนและพัฒนางานวิจัยด้านชีววิทยาและนิเวศวิทยาทางทะเล การจัดการความหลากหลายทรัพยากรชีวภาพทางทะเล การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เทคโนโลยีการประมงทางทะเล และเทคโนโลยีชีวภาพทางทะเล คณะประมงเป็นคณะเดียวในประเทศไทย ที่จัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมทุกๆสาขาทางด้านการประมง เรามีการจัดการเรียนการสอนทั้งระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบสาม หลักสูตร สำหรับหลักสูตรปริญญาตรีมี หนึ่ง หลักสูตร คือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาประมง ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนทั้งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และวิทยาเขตกำแพงแสน เราสร้างห้องเรียนแบบ Active Learning เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของนิสิต นิสิตได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการเรียนในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และภาคสนาม รวมทั้งการศึกษาดูงาน การฝึกงานสหกิจศึกษาในสถานประกอบการ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และการแลกเปลี่ยนกับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ ร่วมกับกิจกรรมเสริมหลักสูตรด้านวิชาการ เพื่อเป็นการเสริมประสบการณ์ต่างๆให้กับนิสิต คณะประมงยังมีการจัดการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษาจำนวน สิบสอง หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรภาษาไทย ระดับปริญญาโทและปริญญาเอกอย่างละ ห้า หลักสูตร และหลักสูตรนานาชาติ ระดับปริญญาโทและปริญญาเอกอย่างละ หนึ่ง หลักสูตร หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา มุ่งเน้นการผลิตนักวิจัยและนักวิชาการที่มีความรู้ และสามารถบูรณาการศาสตร์สาขาต่างๆทางด้านการประมง ไปสู่การพัฒนางานวิจัยและต่อยอดองค์ความรู้เดิมหรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางด้านการประมง และวิทยาศาสตร์ทางน้ำในระดับประเทศและภูมิภาคเอเชีย คณะประมงยังมีความตกลงความร่วมมือด้านการเรียนการสอน เพื่อสร้างหลักสูตรร่วมสองปริญญาในระดับบัณฑิตศึกษา กับทางมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ เช่น Ocean University of China สาธารณรัฐประชาชนจีน University of Putra Malaysia ประเทศมาเลเซีย และกำลังดำเนินการพัฒนาหลักสูตรใหม่ ร่วมกับ Tokyo University of Marine Science and Technology ประเทศญี่ปุ่น ไม่เพียงแต่การจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรด้านประมงที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ คณะประมงยังสร้างสรรค์งานวิจัยที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาศาสตร์ด้านการประมงทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เรามีคณาจารย์และบุคลากรวิจัยที่มีความรู้ความชำนาญในงานวิจัย ตั้งแต่ระดับวิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ครอบคลุมทุกๆสาขาทั้งด้านการประมง เราพัฒนาและส่งต่อองค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยสู่สังคมในหลายรูปแบบในทุกระดับ ตลอดจนมีการผลักดันองค์ความรู้สู่นโยบายการบริหารจัดการทรัพยากรประมงและสิ่งแวดล้อมทางน้ำของประเทศ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและเครือข่ายงานวิจัยด้านการประมงในระดับนานาชาติ คณะประมงได้เข้าร่วมเครือข่าย Asian Fishery Education Network ในระดับอาเซียน และมีความร่วมมือกับทางหน่วยงานในต่างประเทศ เช่น สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐไต้หวัน ประเทศญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ประเทศนิวซีแลนด์ นอร์เวย์ แคนาดา สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา คณะประมงยังถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่สำคัญด้านการประมงสู่ชุมชน และให้บริการวิชาการซึ่งมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของสังคม สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยมีโครงการที่สำคัญ เช่น โครงการวิจัยและพัฒนาระบบกระชังเลี้ยงปลาในทะเลสำหรับวิสาหกิจชุมชน โครงการศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูและเครือข่ายชุมชนปูม้า เพื่อเพิ่มผลผลิตปูม้าในพื้นที่ทะเลไทยตอนบน โครงการสร้างเครื่องมือดักจับขยะจากแหล่งน้ำไหลอย่างมีประสิทธิภาพ
คณะประมงยังมีหน่วยงานสนับสนุนการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการและการบริหารจัดการ อาทิ สำนักงานเลขานุการ ศูนย์บริหารงานวิจัยและสนับสนุนวิชาการ ห้องสมุดสุรีวิมลโลหการ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมง ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีอาหารสัตว์น้ำ ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีปลาสวยงามและพันไม้น้ำประดับ และสถานีวิจัยอีก ห้า สถานี ได้แก่
สถานีวิจัยประมงศรีราชาจังหวัดชลบุรี สถานีวิจัยประมงคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานีวิจัยประมงสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม สถานีวิจัยประมงกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม สถานีวิจัยเพื่อพัฒนาชายฝั่งอันดามันจังหวัดระนอง สถานีวิจัยไม่ได้เป็นเพียงหน่วยงานที่รองรับด้านการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการของคณะประมงเท่านั้น แต่ยังมีส่วนร่วมในการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาชุมชนโดยรอบอีกด้วย ในการจัดการเรียนการสอนของคณะประมงให้กับนิสิต ไม่ได้จำกัดแค่เพียงในห้องเรียนเพียงเท่านั้น เรามีกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และเพิ่มทักษะด้านการใช้ชีวิต ผ่านกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านการเรียน โดยการจัดติวเสริมเพิ่มความรู้ และกิจกรรมส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิตนอกห้องเรียน เช่น ค่ายประมงอาสา ร้านประมงซีฟู้ด และร้านมงลงเล จนถึงวันนี้ คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ผลิตบัณฑิตคุณภาพไปแล้วกว่า แปดพัน คน บัณฑิตคณะประมงต่างมีส่วนร่วมในการพัฒนางานด้านการประมงทั้งในภาครัฐและเอกชน เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและอยู่แนวหน้าในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการประมงทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เรือประมงลำนี้เดินทางมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว และจะยังคงเดินทางต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เราจะสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ สร้างสรรค์ และพัฒนางานด้านการประมง เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานทั้งภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมในโลกปัจจุบัน พร้อมทั้งทำหน้าที่ผลิตและพัฒนางานวิจัยด้านการประมงให้เข้มแข็ง เพื่อให้ศาสตร์การประมงของประเทศเจริญก้าวหน้าและนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติได้อย่างมั่นคง